สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพันธนีทิติชัยนะคะ จากกองระบาดนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องของการเลือก intervention ที่มีประสิทธิภาพนะคะ หรือว่า selecting effective intervention ค่ะ ค่ะสำหรับ learning objective วันนี้นะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็เราคาดหวังว่าหลังจากเรียนจบแล้วนะคะ คนผู้เรียนเนี่ยจะสามารถวาด causal diagram นะคะ เพื่ออธิบายโรค NCD แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของมันได้นะคะ สามารถใช้ community guide นะคะ เพื่อระบุ evidence based behavioral intervention นะคะ แล้วก็ policy system แล้วก็ environment intervention นะคะ ที่จะใช้แก้ปัญหาของโรค NCD แล้วก็ risk factor ที่สำคัญได้นะคะ แล้วก็ intervention ที่เลือกใช้นะคะ ก็ควรจะสามารถอธิบาย behavioral theory model นะคะ ที่เอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถอธิบายได้ว่าจะปรับเปลี่ยน intervention นั้นๆ ให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่ได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายสามารถยกตัวอย่าง non evidence based factor นะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อการเลือก intervention นั้นๆ ได้ค่ะ สำหรับ overview นะคะของบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องของการเลือก intervention นะคะ ก็จะมีที่ต้องให้เรียนรู้นะคะ ก็จะมีเรื่องของ causal model นะคะ มี health impact pyramid นะคะ แล้วก็ behavioral model แล้วก็ theory นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อรู้แล้วนะคะว่าวิธีเราจะใช้ framework ไหนในการเลือก intervention นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้ววิธีการที่จะ research หา evidence based intervention ที่มันมีการ prove มาละว่าได้ผลจริงๆนะจะทำยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีการยกตัวอย่างสำคัญสำคัญนะคะที่ใช้ก็จะเป็นพวก community guide นะคะสำหรับในบทเรียนนี้นะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็การพิจารณาพวก non evidence based decision making factor นะคะที่จะใช้ในการปรับเปลี่ยน intervention ให้เข้ากับบริบทที่เหมาะสมของเราค่ะ